ตรงนี้ไหม มาไหม ตรงนี้ไหม มีอุ้มไหม มาไหมคะ รอรับ3ถุงค่ะแม่สั่งไปแล้ววันนี้สั่งแล้วค่ะดีมากขอบคุณค่ะไม่ร้อยขืนเบียร์เธอเข้าใจละไม่ส้มจีนฉันนั้น คือมันร้อยนี่แกทุกคนจงนามน้อยๆอ่ะซึ่งตอนเนี้ยใครติดกินส้มจีนแล้วติดหยุดกินไม่ได้มั่งบอกมาซะดีๆ ใครที่ติดแล้วหยุดกินไม่ได้บ้างบอกมาซะดีๆ เดี๋ยวป้าแนนมาลูก อ่ะ โปรกล่องจัดให้ อ่ะกล่องเดียว100เดียวจบโปรคืนนี้ใครอยากลองกินซื้อไปเลยค่ะกล่องเดียว100เดียวจาก290 บาทเอาไป100เดียวค่ะ กดยืนยันได้เลยค่ะ จบเลยค่ะโปรนี้โปรที่จึ้งมาก โปรที่ดีงามมาก ใครทานยินดีด้วย1กล่องมี7ซองค่ะโปรนี้กินได้1สัปดาห์ค่ะ กดได้ไวกดให้ทันค่ะคุณพี่กดให้ได้ค่ะตะกร้าขึ้นฮอตแล้วค่ะ ตะกร้านี้ตะกร้าเดียวค่ะวันนี้ให้ทุกคนเลยค่ะใครจะรับกดยืนยันได้เลย เพราะฉะนั้นอย่าลังเลนะคะกดยืนยันตอนนี้ได้เลยอย่ามัวลังเลอย่ามัวลังเลหนูกินแล้วหยุดไม่ได้เลยจนล่าสุดแฟนแย่งกินด้วยแล้วพี่บอกแล้วว่ามันหยุดกินไม่ได้ มันอร่อยมากจ้าน้องสาว พี่ทำมากินอ่ะพี่ทำมาขายอ่ะพี่กินไม่หยุดเลยอ่ะเอาจริง เจนี่กินไม่หยุดเลยติดมาร์กติดได้แรงออกไปเลยติดบ้าไปเลยค่ะ ขอแบบ1ถุงหน่อย1ถุงตะกร้าไม่มีแล้วค่ะหมดแล้วค่ะ เธอฉันไม่พอนะกลองหนึ่งน้ำ เธอมาแล้วหรือ สั่งแล้วขอบคุณค่ะกดเลยค่ะกดยืนยันเลยค่ะ ให้แค่แป๊บเดียวนะคะถ้าใครไม่ยืนยันเดี๋ยวตะกร้าลงปุ๊บจะไม่ใช่ราคานี้ อันนี้เป็นราคาให้ลองนะคะสำหรับคนที่อยากลองเท่านั้น กดแล้วค่ะซื้อไป2กล่องเลยแม่ขอบคุณค่ะ ฮอตเท่าไหร่แล้วโอ้ my god อ่ะให้อีกเท่านี้คนจบปิดตะกร้า1กล่องไม่รอนานค่ะถ้าจะซื้อต้องซื้อเลยค่ะไม่มีอะไรต้องตัดสินใจยากมากส้มเจมันอร่อยไม่ต้องตัดสินใจนานกันขนาดนั้นซื้อก็คือซื้อเลยค่ะลูกค้าค่ะ ซื้อก็คือซื้อเนาะสวัสดีพี่แก้มบุ๋มค่ะคิดถึงจังเลยพี่สาว ยืนยันกันเสร็จหรือยังมันไม่พอใช่ไหมโปรนี้ได้ถ้างั้น1กล่องเดี๋ยวเอาตะกร้าลงแล้วไม่มีใครรับเพิ่มใช่ไหม ตะกร้า1กล่องไม่มีใครรับเพิ่มใช่หรือไม่ ถ้าไม่มีฉันจะเอาลงแล้ว สั่งแล้วค่ะ2สครับยังไม่เข้าค่ะวันนี้คุยกับโรงงานแล้วเข้าวันที่22แกฉันเครียดมากตะกร้ามันไหลอยู่แล้วมัน22ไม่รู้มันยังจะไหลอยู่อีกหรือเปล่า แม่ขอตะกร้า3ถุงหน่อย แนะนำอย่าซื้อถุงเดียวกล่องเดียวค่ะเพราะมันอร่อยมากจนต้องซื้อ3ถุงนั่นไง เนี่ยถึงบอกว่ากล่องเดียวอ่ะมันไม่มีผลนะกล่องเดียวมันเป็นการล่อซื้อให้เธอติดแค่นั้นแหละเธอติดเมื่อไหร่เธอจะกลับมาซื้อเป็นถุงแน่นอนจ้าอ่ะตะกร้ากล่องเดียวหนูขออนุญาตเอาลงเลยเนาะขออนุญาตเอาตะกร้ากล่องเดียวเอาลงเลยนะคะ ให้แค่นี้ให้สำหรับคนที่กดทันเท่านั้นให้แค่นั้นให้แค่นี้นะคะขอบคุณทุกคนที่กดยืนยันสำหรับกล่องเดียวงบน้อยพอแล้วเนาะคนงบน้อยปิดแล้วนะตะกร้างบน้อยตะกร้าลองกินเนี่ยฉันปิดแล้วนะ ได้มาแล้วน้องเจนเหมือนชีวิตลำบากมากเลยนะต้องเลี้ยงลูก ไม่ลำบากค่ะคนนี้น่ารักนะ จะไม่ขายของนะ หาเงินมาซื้อแพมเพิร์สให้ลูกนะคะ โอเคไหม โอเค เอาโอเคหนูเอาตะกร้าหนีออกแล้ว เฮ้ยโปรถุงใหญ่หลุด โปรถุงใหญ่หลุดใครปล่อยหลุดก่อน โปรถุงใหญ่หลุดทุกคน ป้าแบบน้ำตา เจอให้พี่ยัง ป้ามองเลย
ฝัน น่าจะไม่ครบเลย
โปรถุงใหญ่หลุดใครรับกดแทนเลยเอาหมดแล้วจบ เอามา
บอกพี่จิ้มเลยเนอะโอเคไหมคะบ๊ายบาย Good night ฝันดีค่ะ
ตะกร้า3ถุงใช่หรือไม่ 3ถุงคืนนี้988 บาทไปจบ คนที่ขอมากดนะกดเสร็จแล้วบอกหนูเลยหนูเอาตะกร้าออกกล้าขอกล้าให้ ขาดทุนได้แต่ว่าให้ทุกคนไม่ได้ค่ะอันนี้คือเป็นราคาโปรพิเศษ ให้ได้แค่บางช่วงบางตอนพอได้หอมปากหอมคอกัน3ถุงกินได้3เดือนกดเลยคุณพี่ที่ขอมา คุณพี่ที่ขอมากดยืนยันได้เลยค่ะ ให้เท่านั้นให้รอบเดียวให้จบ ใครไม่ได้ขอห้ามกดโปรนี้อยู่ๆเล่นกับป้าแนนค่ะ โปรนี้ใครไม่ได้ขอห้ามกดเลยนะ เสร็จแล้วนะพี่เสร็จแล้วใช่ไหมบอกหนูหน่อย ตะกร้า3ถุงนี้เป็นอะไรที่แบบลูกค้าโคตรคุ้มแบบว่ามันเป็นราคาที่แรงมากแรงสุดๆขอบคุณนะเตงเดี๋ยวน้ำเธอขอเมื่อไหร่ น้ำเธอกดตะกร้า3ถุงฉันหรอ เธอมันเลิศ เธอมันจึ้ง ข้อแล้วเตือนไม่อ่าน ทันทีนะ สั่งแล้วกดแล้วฟองเบียร์เมื่อกี้ฟองเบียร์ใช่ไหมที่ขอโปรนี้ ทำไมลูก ถ้ากดเสร็จแล้วขออนุญาตเอาตะกร้า3ถุงลงเลยนะคะไว้นานไม่ได้จริงๆนะ งานเอาตะกร้า3ถุงลงเลย ซึ่งบอกเลยนะคะว่าตะกร้านี้ กินทั้งบ้านแล้วค่ะอร่อยมากชอบมากขอบคุณนะคะ เรียบร้อยนะ tone up หน่อยค่ะโอ้ย tone up ค่อยขายกลางวันไหม ขอตะกร้าลงก่อน เฮ้ยโปร1ถุงหลุดค่ะใครรับแทนโปร1ถุงกดเลย โปร1ถุงมีหลุดลูกค้า เดี๋ยวจะไปนอนแล้วนะ ง่วงแล้วค่ะพรุ่งนี้ถ่ายงานอีก โปร1ถุงหลุดนะมีใครรับแทนกดได้เลย หมดจบขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ แฟนหนูฝากขอบคุณพี่เจน่าที่ปล่อย3ถุงขอบคุณค่ะ ไม่ทันก็ไม่ได้แล้วค่ะ มา โปรสุดท้ายก่อนนอนกันเถอะ โปรสุดท้ายก่อนนอน เอาไปเลยโปร2กล่อง2กล่องนะจ๊ะให้แค่โปรสุดท้ายแล้วก็ให้เท่านี้คนพอแล้วก็แยกย้ายกันไปนอน โปร2กล่องใช่ไหมอยู่ ใช่ไหมคะ2กล่องปกติคือ290 บาทเอาไปเลย182 บาทจบไป ให้มันจบไปในไลฟ์นี้กินกันให้จุกชงกันให้ร้อย ใครรับกดยืนยันได้เลยค่ะ ใส่ไว้เท่านี้เท่านั้น นางบอกอยากได้6ห่อ ไม่มีนะสิตะกร้า6ห่ออ่ะ กดยืนยันเลยค่ะโปรสุดท้ายก่อนนอนแล้วนะแม่ไม่มีแล้วนะง่วงมาก ง่วงมากค่ะกดกันเร็วกดกันฉ่ำมากค่ะโปรนี้โปรเดียวไปแล้วครึ่งหนึ่งค่ะว้าย ไปแล้วครึ่งหนึ่ง ไปแล้วครึ่งหนึ่ง โอเคไหม โอเคก่อน หมดแล้วหมดเลยนะไปแล้วครึ่งหนึ่งใครช้าอยู่ก็อดจบไปเลยนะคะราคาดีมากค่ะฉันบอกเลย โอ้เหลือเท่านี้ค่ะ กดแล้วจ่ายแล้วจ้าขอบคุณค่ะพี่กิฟต์ขอบคุณนะคะ ได้รับส้มเจนแล้ววันนี้แบบซองขอบคุณนะคะทานตอนไหนได้บ้างตอนท้องว่างดีที่สุดแต่เอาจริงๆอ่ะจะกินตอนไหนก็ได้นะส้มเจนอ่ะมันอร่อยทุกตอนทุกเวลาอยู่แล้ว ไหนอะ จะหมดแล้วนี่ ทุกคนเหลืออีกเท่านี้เท่านั้น ใครรับโปรนี้กดยืนยันเลยค่ะ2ถุง2กล่องแบบนี้ได้ไป14ซองทานได้ครึ่งเดือนค่ะฉ่ำมากแกมันอร่อยมากหน้าม้ารอยาวก่อนนะอย่าเพิ่งเซลพรุ่งนี้ถ่ายรายการทีวีหน้าม้าเต๋อก็คืออย่าบูลลี่กัน หมดแล้วหมดเลยนะสรุปพี่ได้ทั้งถุงทั้งกล่องนอนและบายใจเอ้ยพี่จริงเหรอ เจอต่างกุ้งต่างตุ้งต่างกองเลยเหรอกินส้มเจนเลยชายอยู่กินตอนเช้าค่ะส้มเจนกินตอนท้องว่างได้เลยส้มเจนหนุ่ยนะอร่อยตั้งแต่แก้วเล็กฟริชสดชื่นหนุ่ยแนะนำเลยนะพวกใครเมียใครทำงานที่แบบทุกแดดมาทั้งวันนะเธอชงให้กินสักแก้วพอได้ชื่นใจ น้ำส้มรสชาติแบบนี้ปกตินะระดับภัตตาคารเลยนะรสชาติอ่ะ ไม่ร่อยไม่ทำมาค่ายนะบอกเลยนะ ไม่มีกาแฟมีแต่อยากค่ายว่าคำกาแฟก็ค่ายกลางวันโดโอ้นอน
อือหือ